สวัสดี สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ อ้าว ว่าไงด็อกเตอร์ วัคซีนได้ผลหรือไม่ เรากำลังจะตรวจสอบนะ ไม่มีปัญหาหรอก เป็นตามที่ผมต้องการนะ โอเคครับ เปิดประตู เริ่มการทดลองได้ในสาม และยาวัคซีนล่ะ โอเค นี่แหละยาวัคซีนของคุณ เอาล่ะ ทีนี้ก็เริ่มการทดลองฉีดให้ผู้ไข้เลยนะ เริ่มการทดลองได้ในสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น บ้าเอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอื้อ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนกินกันเอง โอเค หน่วยสวาทรีบไปที่ห้องเดี๋ยวนี้เลย ห้องวิทยาศาสตร์ด่วนเลย รีบไปที่ห้องทดลอง ปิดหน้าต่างทุกบาน ปิดประตูทุกที่ ห้ามให้พวกมันทะลุออกมาได้ ตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดแล้ว ย้าย เข้าไปเลย ฉันจะดูต้นทางให้นะ เฮ้ย มีเสียง อย่าบอกนะว่า เอื้อ แย่แล้ว พวกมันจะพังประตูเข้ามาไหมเนี่ย ฉันว่า มนุษย์เราจะต้อง แย่แล้ว ฉันได้ข่าวว่า เขาสื่อสารกับพวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เอื้อ แย่แล้ว แย่แล้ว ตอนนี้หน่วย B กำลังเจอกับวิกฤต ช่วยด้วย หน่วย A ขอกำลังเสริมหน่วย A หน่วย A ขอกำลังเสริมด่วน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ด่วน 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 ขอกำลังเสริมหน่วย A แย่แล้ว ทุกคนไม่เหลือรอดแล้วนะ หน่วย A หน่วย B-11 ตอนนี้พวกเรากำลังจะป้องกันซอมบี้ เนี่ย แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ ประตูมันล็อกตัวเอง เราออกไปไม่ได้ ขออย่างน้อยให้ฉันได้ฆ่าซอมบี้สักสองสามตัวเถอะนะ โถ่โว้ย มันจะทำอะไรมันได้เล่า งั้นก็ต้องเอาปืนกลสิวะ ระวัง ระวังมันมากันแล้ว มันแพร่กระจายเป็นวงกว้างเลยอะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เฮ้ย กระสุนหมดนะ แย่แล้ว รีบรีโหลดเร็ว เอื้อ ไม่นะ เอื้อ ทุกคนไม่เหลือรอดแล้ว ถ่วงเวลาเอาไว้ ถ่วงเวลาเอาไว้ เอื้อ มันจะมีใครเหลือไหมเนี่ย เอื้อ โถ่เว้ย กระสุนหมด แย่แล้ว เอื้อ ช่วยด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้มีการแพร่ระบาดของซอมบี้นะครับ ถ้าใครที่รู้ตัวข่าวนี้แล้วนะครับ ขอให้อยู่แต่ในบ้านนะครับ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดนะครับ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้ามันพังเข้าบ้านมาแล้วก็ โอเค ตอนนี้นะครับก็เกิดการแพร่ระบาดอย่างสูงนะครับ ตึกมีการระเบิด โอเค ถ้าคุณเจอซอมบี้เข้ามาในบ้านคุณให้จัดการที่หัวครับ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุด นะครับจำเอาไว้ ให้คุณโจมตีที่หัวหรือสมองนะครับ ให้คุณตรวจเช็คดูดีๆว่าคุณโจมตีที่หัวมัน เช็คแล้วเช็คอีกนะครับ รู้สึกเหมือนเมื่อกี้จะไม่เป็นไรนะครับ ดาวเทียมล่มจมเฉยๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรามาพูดถึงตัวเลขกันบ้างครับ ตอนนี้ตัวเลขซอมบี้เริ่มเพิ่มขึ้นครับ จำนวนซอมบี้เริ่มเพิ่มขึ้น ประชากรเริ่มลดลงนะครับ โอเค เราไปฟังประธานาธิบดีกันเลยครับ สวัสดีครับ ถ้า แย่แล้วสิ ก็ได้ข่าวว่ามีการแพร่ระบาดของซอมบี้อย่างสูง ตอนนี้รู้สึกเหมือนเรากำลังหาวิธีกำจัดพวกมันอยู่ ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียง สัญญาณล่มจม สัญญาณล่มจม ไอ้บ้า สัญญาณมาล่มจมทำไมตอนนี้ ฉันยังไม่ได้ทราบข่าวเลย นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าบอกนะว่าฉันต้องออกไปจากที่นี่ ที่นี่ไม่ปลอดภัย ฉันจะต้องเอาปืนออกไป ฉันไม่เชื่อทีวีหรอก ฉันจะต้องออกไปจากบ้าน เฮ้ย ใคร ใครนะ อ้า ฉันฆ่าคน หน่วยพยาบาล มาเดี๋ยวนี้ ปอเต็กตึงด้วย เรียกหน่วย B เรียกหน่วย A มา หน่วย B11 หน่วย B12 มา หน่วย A11 มา แย่แล้ว ทุกคนรีบไป รีบไป รีบไป ทำการอพยพเสร็จเรียบร้อย เปิดฉากยิงได้ เอาละ ทีนี้ได้เวลาแล้วสินะ หน่วยสไนเปอร์ BA ซุ่มอยู่ข้างบน โอเค ว้าย ว้าย ทุกหน่วยปลอดภัยดีใช่ไหม แย่แล้ว เฮ้ย ไอ้พวกตัวเหม็นมันยกโขยงกันมาเลยอะหน่วยสไนเปอร์ขอความสนับสนุนหน่อยสิ ด่วนเลย เฮ้ย โถ่เว้ย ไปเร็วๆ หน่วยสวาทถอย ถอยทัพ ถอยทัพได้ ด่วนเลย ด่วน ด่วน เดี๋ยวนี้ โถ่เว้ย แต่ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็อพยพคนไปได้นิดนึง นายคิดว่าอย่างนั้นเหรอ คนเขากำลังถูกกินกันนะ ตัวเลขซอมบี้เริ่มเพิ่มขึ้น ประชากรที่เหลือรอดเริ่มน้อยลง เริ่มไม่ค่อยมีผู้รอด เริ่มมีแต่ศพเดินได้ 28 ปีให้หลัง
It has been 28 hours since the outbreak.
โอ้ประกาศประกาศครับ
Hours.
ตอนนี้ผู้ที่อยู่รอดก็เป็นเหมือนทุกวันครับ ให้เอาตัวรอดต่อไป ขอบคุณที่มาฟังรายการผมครับ การเอาตัวรอดนั้นคุณต้องมีอาวุธ
Possible to the nearest
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
Take out water.
ระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ซอมบี้กำลังบุกมาทางทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก
Serve as evacuation
ไม่สิ
for remnants of the
ทิศตะวันเหนือ เอ้ย ทิศเหนือ ทิศใต้นะครับ
Safe house.
ขอให้ทุกคนระมัดระวังดีๆนะครับ ก็คือโชคดีนะครับที่ผมไม่ได้อยู่ทิศใต้นะครับ ผมอยู่ในขั้วโลกเหนือ ซอมบี้ที่เป็นอากาศหนาวเย็นแข็ง เพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับ ผมก็เลยไม่เป็นไร ตอนนี้รายการเรายังจะออกอากาศอยู่นะครับ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วติดตามได้เลยครับ ขอบคุณคุณเรฟขอบคุณคุณผู้ฟังทางวิทยุนะครับ ใครก็ได้รีบปิดวิทยุที ฉันรำคาญวิทยุนะเว้ย ไอ้นี่มันพูดแต่ข่าวเดิมๆ ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่โดนกัดจริงๆนะ ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันตายแล้ว ฉันก็หวังว่านายไม่โดนกัดนะ ใช่ ถ้านายโดนกัดฉันจะยิงนายให้หัวเละเลย เฮ้ยทุกคน ซอมบี้มันมาแล้วอะ อะไรนะ ซอมบี้มา มันมาทิศเหนือทิศใต้ มันมาเยอะมาก แถมไอ้ซอมบี้พวกนี้ที่เราจัดการมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอะนะ แล้วซอมบี้ทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นอะโอ้ยฉันก็ไม่รู้นะว่าเป็นคนจริง โอ้ยไอ้คนจีนพูดภาษาของพวกเราได้ไหมเนี่ย คนฉันคือญี่ปุ่น โอ้โห ไอ้บ้าพวกนี้นี่ ฉันฟังภาษาพวกแกไม่ออกนะ ช่างเถอะ ไปกันเถอะ โอ้ฉันถามหน่อย นี่เราต้องไปกันจริงๆเหรอเนี่ย โถเว้ย ในนี้ก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะ ยังจะออกไปข้างนอกอีก เออจะฉันว่าในนี้ไม่ปลอดภัยกว่าวะโอเค ซอมบี้บุกมาทางทิศไหนบ้าง ทิศใต้กับทิศเหนือครับ บุกมาเต็มกำลังเลยครับ โอเค ทุกคนตั้งฉากยิงด่วนเลย พวกมันมาแล้ว อย่าลืมหาอะไรมากันด้วยนะ